สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ เอาล่ะในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ เมื่อคุณได้ก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่ดาวหลายดวงกำลังจัดระเบียบเรียงตัวกันใหม่ โดยเฉพาะดาวใหญ่นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่กำลังจะยกย้ายราศีแม่หมอบอกกับชาวตุลอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าชีวิตของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะบางทีก็จะมีเรื่องที่ไม่เป็นดั่งหวังเข้ามาอยู่บ้าง อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามา นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ยังโคจรเคลื่อนที่อยู่ในภพอริค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นนะคะ ก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพมรณะมันก็เลยมีโอกาสเนาะที่ชาวตุลคุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับความสูญเสีย ความเจ็บ ความตาย ของคนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณรู้จักเข้ามาให้ได้ยินได้ฟังนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวตุลไฮไลท์ที่สำคัญของคุณนะคะ ในช่วงนี้เราก็จะต้องเน้นไปที่ดาวพฤหัสบดีที่กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากภพมรณะในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม จึงเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเจ้าชะตากำลังจะได้หลุดพ้นออกมาจากจุดที่ยากลำบากในชีวิตได้สักที ฟ้าจะเปิดดวงจะปังค่ะ เพราะว่าดาวบุญดวงใหญ่ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เมื่อโคจรยกออกจากตำแหน่งที่เสียหาย และก็ได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความหวังกำลังใจ ความสุขความรุ่งเรืองความสมหวัง ก็ย่อมจะนำพาเอาสิ่งดีโอกาสดีมาสู่เจ้าชะตานะคะ ชีวิตที่เคยมีปัญหากับพี่กับน้องกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ตัวนะคะ หลังจากนี้ไปก็นับว่าจะค่อยๆดีขึ้นมาแล้วนะคะ ถือว่าคุณจะได้กลับมาพูดจากันมากขึ้น การติดต่อสื่อสารเดินทางใดๆนะคะ ที่ก่อนหน้านี้มันมีอุปสรรคมีความยากลำบากยังไง ก็นับว่าจะง่ายขึ้นมาเป็นลำดับนะคะ และสุภานั้นก็ยังเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธา เมื่อดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวธรรมะโคจรเข้าสู่เรือนนี้ ถือว่าจะเข้าไปกระตุ้นนะคะ ทำให้เจ้าชะตาจะเชื่อถือในสิ่งที่ดีงาม มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆโดยไม่คาดฝัน ผ่านผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต กำลังจะส่งโอกาสดีๆตอบแทนกับคุณนะคะและโอกาสที่เข้ามานั้นนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ แต่จะมาเป็นในลักษณะของสะพานที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่านะคะ เช่นมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้โอกาสทางการงานนะคะ ใครที่เคยหมดหวังหมดกำลังใจ ก็เริ่มที่จะได้เห็นแสงสว่างปรากฏในใจอีกครั้งค่ะความคิดการวางแผนระยะยาวและทัศนคติของคุณนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสก็จะทำให้คุณเติบโตได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะชาวตุลในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนั้นค่ะ ปรากฏว่าดาวเสาร์จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งอรินะคะและดาวเสาร์นั้นก็จะเป็นตัวแทนของความเหนื่อยความอดทน เมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนอรินั้น ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตา อาจจะต้องอดทนกับความเหนื่อยที่ยืดเยื้อยาวนานนะคะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็อาจจะกลายเป็นความอึดอัดมากกว่าความผ่อนคลายนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะมีความขัดแย้งกับญาติพี่น้อง หรือว่าคนในบ้านจะป่วยไข้ไม่สบายค่ะและในอีกความหมายนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ อ่า เช่นนะคะ บ้านจะซ่อมไม่จบไม่สิ้นขายไม่ออกย้ายก็ไม่ได้ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ชาวตุลก็อย่าเพิ่งไปเครียดนะคะ กับเรื่องของประเด็นของดาวเสาร์ค่ะ เพราะว่า อ่า ดวงดาวเขาจะย้ายเข้ามาอยู่แค่เพียงองศาต้นๆของราศีมีนเท่านั้น ก็ถือว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะคะ ที่คุณจะได้รับบททดสอบหนักๆจากดาวเสาร์ในรอบนี้นะคะ ดวงการงาน ดาวอังคารก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานของชาวตุลอย่างต่อเนื่องค่ะ และก็ด้วยมาตรฐานที่ดวงดาวอ่อนกำลัง ก็จะทำให้ความขยันของคุณมักจะมาเป็นพักๆนะคะ สลับกับความขี้เกียจเนาะ บทจะขยันก็ขยันมาก แต่บทจะเบื่อก็จะเบื่อแบบทันทีทันใด ในด้านที่ดีของดาวอังคารนะคะก็จะหมายถึงความกล้าคิดกล้าตัดสินใจและสามารถที่จะรับบทผู้นำได้เป็นอย่างดีนะคะถือว่าเหมาะกับงานที่ต้องใช้พลังใช้แรงใช้กลยุทธ์หรือการต่อสู้แข่งขันนะคะเช่นนักกีฬาทหารวิศวะนักขายนักบริหารนะคะตรงนี้ก็ถือว่าความก้าวหน้าในงานมีค่อนข้างมากค่ะแต่ว่าในข้อเสียก็จะกลายเป็นเรื่องของความใจร้อนความเร่งรีบจนเกินไปและความพุ่งแรงของคุณนะคะอาจจะกลายเป็นแรงชนแรงปะทะกับผู้มีอำนาจนะคะอาจจะมีข้อขัดแย้งมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะกับผู้บังคับบัญชาก็ได้ดังนั้นค่ะชาวตุลคะหากคุณเจอปัญหากับหัวหน้าในช่วงนี้ก็ขอให้ถอยออกมาคิดก่อนพูดเสมอนะคะส่วนในข้อดีนะคะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานออนไลน์งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ถือว่าดาวพฤหัสได้ย้ายเข้ามาหนุนให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะรวมไปถึงงานเจรจางานค้าขายงานเซลล์ถือว่าเป็นจุดที่จะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนกันนะคะ ดวงการเงินสำหรับการเงินของคุณในช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกยังคงมีอยู่มากค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะก็ทำให้ชาวตุลนะคะในภาพใหญ่เรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้จะดูตึงมืออยู่นะคะและเงินที่เข้ามาช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนน้อยมากกว่าที่จะเป็นเงินก้อนโตและรายได้การเงินนะคะก็จะมาจากผลงานที่ชัดเจนนะคะหรือคุณจะได้ผลตอบแทนจากการทำงานจากรายได้ประจำนะคะหรือถ้าหากคุณเคยทำอะไรที่สะสมมาไว้ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าจะได้เก็บเกี่ยวเช่นกันเอาละค่ะชาวตุลอย่างไรก็ตามในช่วงเดือนหน้าคือเดือนมิถุนายนนะคะในที่สุดดาวการเงินของคุณก็จะย้ายตำแหน่งนะคะและก็จะมีพลังที่เข้มแข็งมากขึ้นดังนั้นก็แปลว่าในไม่ช้าคุณกำลังจะมีข่าวดีๆทางการเงินเข้ามาแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะตัวของชาวตุลเองถือว่าคุณยังมีลุ้นนะคะเกี่ยวกับโชคลาภจากการเดินทางหรือจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะจะมีเงินพิเศษเข้ามานะคะใครที่ทำคอนเทนต์ขายของออนไลน์นะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับการสื่อสารงานด้านภาษาถือว่าดาวการเงินของคุณก็กำลังจะเปิดทางให้มีรายได้อยู่นะคะ ดวงความรักสำหรับในเรื่องของหัวใจของชาวตุลนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายอารมณ์อยู่ทีเดียวเหมือนกันคนโสดคะคุณมีเกณฑ์ที่จะพบคนที่น่าสนใจผ่านการเดินทางการเรียนรู้หรือว่าโลกออนไลน์นะคะเพียงแต่คุณก็อย่าเพิ่งรีบปักใจ อย่าเพิ่งรีบชอบรีบรักค่ะ เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นนะคะ เขาจะยังไม่เปิดเผยทุกเรื่องให้คุณได้รู้ค่ะ เช่นเขาอาจจะมีพันธะหรือมีความลับปกปิดคุณในบางอย่างนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้แม่หมอขอให้คุณระวัง ประเด็นเกี่ยวกับคำพูดเล็กๆน้อยๆ ที่จะขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้ บางทีก็จะมีความเข้าใจผิดจากการที่ไม่ยอมพูดกันตรงๆ และตรงนี้ก็จะเป็นกับดักที่สำคัญ แม่หมอแนะนำให้ชาวตุลนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ พยายามเปิดใจคุยกันด้วยความอ่อนโยนนะคะ อย่าไปถือทิฐิให้มากนะคะ เน้นการสื่อสารอย่างเข้าใจนะคะ อย่าได้ใช้อารมณ์ เพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณและคู่ อยู่ในจุดที่ลงตัวนะคะ ดวงสุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวตุลนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยเนาะก็จะเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหาร การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือคุณจะมีความเครียดสะสมนะคะโดยเฉพาะในคนที่งานเยอะนะคะ ทำงานหนักติดกันหลายวัน คุณควรจัดสรรเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อนบ้างนะคะ แม่หมอแนะนำเนาะชาวตุลช่วงนี้พยายามดื่มน้ำให้เพียงพอ และก็หาเวลาพักสายตาจากหน้าจอ อาจจะทำสมาธิสั้นๆนะคะ วันละสักห้านาทีนะคะ ก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ และแม่หมอก็ขอให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จงเป็นช่วงเวลาที่มั่นคงอบอุ่น และเต็มไปด้วยโอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ